ปลาที่นี่แปลกครับจะกิน action แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยปลาที่เนี่ยมันแปลกมันเนี่ยมันกิน action แบบเนี้ย เนี่ยนี่ไงเนี่ยมันกิน action แบบเนี้ยเนี่ย Hunter V.6 ครับ เนี่ยปลาที่นี่แปลกมากลากเหยื่อมันไม่กินนะต้องไปเคาะเคาะเคาะอยู่กับที่เดี๋ยวมันก็มากินเององศาเบ็ดเนี่ยมันเปิดเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเวลาปลากัดนะครับมันติดง่ายบวกกับเนื้อยางที่เหนียวนุ่มนะเนื้อยางผมเนี่ยมันจะมีที่มันผสมกับน้ำยางลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อรักษาเนื้อยางนะครับอะไรสารอะโดบเดอะโดบดีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็จำไม่ได้โอเคฝากผลงานด้วยครับ Hunter V.6 นั่นไง ปลาที่นี่แปลกครับจะกิน action แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยปลาที่เนี่ยมันแปลกมันเนี่ยมันกิน action แบบเนี้ย Hunter V.6 ครับ เนี่ยปลาที่นี่แปลกมากลากเหยื่อมันไม่กินนะผมไม่รู้ว่าข้างล่างมันน่าจะวิ่งปลามันน่าจะวิ่งลำบากอะไรเงี้ยน่าจะว่ายน้ำลำบากอะไรเงี้ยครับต้องไปเคาะเคาะเคาะอยู่กับที่เดี๋ยวมันก็มากินเอง โอเคฝากผลงานด้วยครับ Hunter V.6 ถ่ายรูปครับ บึ๊บนั่นไง นี่ไงนี่ไงเนี่ยมันกิน action แบบเนี้ยที่เนี้ย Hunter V.6 ครับ โอ้ไซส์ดีด้วย ปลาที่นี่แปลกไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ยจะต้องแบบป๊อปแรงๆอย่างเงี้ยครับ ปกติเนี่ยไปป๊อปแรงๆอย่างเงี้ยปลาช่อนมันจะวิ่งหนีหมดนะครับมันจะกลัวแต่ที่นี่ไม่รู้เป็นอะไรครับ Hunter V.6 โอเคถ่ายรูปครับ มีไหมไซส์สองอะไรเงี้ยว่ามีว่ะเนาะ กินแปลกๆเหรอ กินแปลกๆมานี่ Hunter V หก สามตัวแล้วครับเนี่ยต้องเคาะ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 อย่างเงี้ยลากไปลากมาอยู่นานแล้วครับมันไม่กินนะ ไม่รู้มันเป็นอะไร ฝากผลงานด้วยครับ Hunter V หก คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคัน Nemesis พัดเบ็ดสิบยี่สิบสาย พี สองโคนอนพัดครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V หก โอ้ โดนเฉย ห้าตัวแล้วเฮ้ย เฮ้ยหลุดแน่เฮ้ย โอ้โห ยิ่งตียิ่งเล็กลงเล็กลงวะอีตัวแรกนี่ตัวยังใหญ่เลย Hunter V หก องศาเบ็ดเนี่ยมันเปิดเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าองศาเบ็ดเนี่ยที่เขาทำมาดีแล้วเนี่ยเรางัดขึ้นอีกนิดนึงอะครับได้องศามันพอดีแบบว่า เวลาปลากัดนะครับมันติดง่ายบวกกับเนื้อยางที่เหนียวนุ่มนะ เอ่อ เนื้อยางผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปอาบน้ำทาแป้งให้เขานะครับเวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ เก็บไว้สามปีสี่ปีมันก็ไม่พังไม่เปื่อยนะครับแค่เราเก็บในที่ร่มแค่นั้นเอง เนื้อยางผมเนี่ยมันจะมีอะไรวะ ที่มันผสมกับน้ำยางลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อรักษาเนื้อยางนะครับ อะไรสารอะโดบเดอะโดบดีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็จำไม่ได้ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V หก